สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้อยู่ในเกม starseed asnia trigger กันนะครับ สำหรับวันนี้เรามาตี Custom Raid กันนะครับ ก็เปิดให้ตีแล้วนะ รอบนี้ก็บอสเป็น Red Wing Gallius นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ skill A1 เป็นการสร้างโล่เนาะแล้วก็ดูดซับความเสียหายนาน 5 วินะครับ ขณะที่มีโล่ใช้งานอยู่ ทุกวินาทีจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ 1% ของเลือดสูงสุดนะครับ A2 รวบรวมพลังงานนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีในระยะที่กำหนดพร้อมกับไล่มึนงงด้วยนะ A3 นะครับ เคลื่อนที่ไปยังศัตรูที่อยู่ไกลที่สุด แล้วก็ทำการโจมตีเนาะสร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ ยกขึ้นลอย 1 วิ แล้วก็ลด EP นะครับของเป้าหมาย 300 หน่วย ส่วน passive นะก็จะมีการไล่ CC นะครับให้กับตัวละครนี้แล้วก็ลด damage จากตัวที่ตีระยะไกล 20% นะครับ แล้วก็เมื่อได้รับ damage จากตัวตีระยะไกลนะครับ cooldown ของ skill Vortex เนี่ยจะลดลง 0.1 วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะได้รับ barrier ซ้อนทับกัน 10 อันนั่นเองนะ นะครับไป ดูทีมกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยคือตัวนี้ก็ ตัวตีระยะไกลค่อนข้างที่จะ แพ้ทางอยู่เล็กน้อยนะ เพราะมันมีการช่วยลด cooldown skill ด้วยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าเนาะสำหรับใครที่มีเอมี่อยู่แล้วอ่ะนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นรูปแบบทีมนี้นะ อันนี้ก็คือทีมเบื้องต้นนะครับ ที่เราไม่ต้องใช้ตัวแสงมืดนะครับ ก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนะ ก็จะมีนะครับตัวละครอิเลน่าเนาะเอามาแทงนะครับสำหรับคนที่ยืนไม่ไหวนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดยืนไหวอาจจะใส่ตัวละครที่เป็น support สักหนึ่งตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ เช่นน้องฮอโลนาเนาะเอาไว้ buff damage อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ sup หนึ่งตัวนะครับ ทีมนี้ก็เป็นมาเลไลนั่นเองนะครับ เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้จะข้างหน้าจะตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ แล้วก็ตัวละคร damage เนี่ยผมยัดมา 3 ตัวละครเลยนะครับ ก็จะมีเจ๊งูอิคิด้านะครับ เอาไว้เพิ่ม EP ให้กับตัวละครสายส้มยิงนะ แล้วก็มีตัวละครจอมโจรนะครับ เอาไว้ช่วยตีในเรื่องของเวลาบอสสร้างเกาะมาด้วยนะครับ ก็ใช้ Awake นะ สามารถตีตาม def ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอมี่นะครับ เป็นตัว damage 1ตัวนะครับ มา ตั้งตามนี้นะครับ ชี้เป็นชี้ตาย นี่ ultimate นะ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ ไปนะครับ ก็ผ่านได้เหมือนกันนะ 360 แต่ว่าเวลาอาจจะ ช้านิดหนึ่งนะครับ
どいてください。どいてください。
ไปสร้างโล ตี
争いはやめてく
ปึ๊บ ตีโลออกนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง มา จบเร็วไม่จบเร็วก็ขึ้นอยู่กับการตีติดคลิด้วยนะฮะ
おとなしくしてね。
ไป ครึ่งหลอดแล้วนะครับ อันนี้ skill charge นะ ที่จะโดนนี่เนาะ ลด EP ด้วย อ่ะจบแล้ว เล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิด ใครไม่มีตัวตีใกล้แรงๆนะ เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความแรงของตัวละคร damage ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นทีมแรกนะทีมต่อไปนะครับเป็นทีมตัวตีระยะใกล้นะครับที่ค่อนข้างได้ผลกับบอสตัวนี้มากๆนะ มานะครับ ก็สมมุติถ้าเกิดเอาเป็นไม่มีเลอาก่อนนะครับก็จะมีตัวแทนอย่าง มีอานะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะแล้วก็เราใส่ support นะครับ นี่ มาแล้วนะครับ support โอลิเวียนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็ตั้งค่า ultimate ให้เรียบร้อยนะก็จะเป็น Blossom เนาะถ้าเกิดจะตี ตาม def นะครับก็ Blossom นะ ตั้งประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถผ่านได้เหมือนกันเนาะ ใครไม่มีเลอาก็มีอา สามารถช่วยได้เหมือนกันนะฮะ มา ไป
アイレンフェルスの帝国は終わりや。
แต่ถ้าเกิดใครยืนไหวเนาะใส่ตัวซับไปหนึ่งตัวก็ได้นะฮะ
アイレンフェルスの天の技をお見せいたします。強い攻撃だ。争いはやめてください。
น่าจะจบเรียบร้อยปึ๊บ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 
守ってくださいね。
โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะสบายนะครับเอา ได้แต้มใหม่ด้วยนะครับ record เพิ่มขึ้นนะ เห็นไหมไม่มีมีอาไม่มีเลอาก็ใช้มีอาได้นะครับ แต่ว่าแต้มก็จะอยู่จอมโจรเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะทำแบบหลายๆทีมไปลองๆมาก็หลายทีมเล่นได้นะสบายๆนะครับ ต่อมาเนาะถ้า นะครับใครมีเลอา อยากตึงๆนะครับจัดไปเลย แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลุยได้เลยนะอันนี้เอาแบบ ไม่มีแท้งแล้วกันนะครับก็ เอา sup เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ sup ก็มีหลายรูปแบบที่เราจะใส่นะครับมีฮอลโลน่าก็ได้นะถ้าเกิดจะเพิ่มในเรื่องของ damage นะครับหรือว่าอยากจะใช้ ulti แบบ รัวๆก็เพิ่มขึ้นไม่ใช่รัวๆหรอกก็ทำ ulti ไว้ก็จะมี นี่ครับ น้องเกมเมอร์ เนี่ยครับยูเรเซียก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามา
なんで私
ใช้
にいるんだ。
ไอ้นี่ละกันนะฮอโลน่า
私にいるんだ。
boost damage หน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้บอสซัมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
どいてください。ちょっと失礼します。
มา บัฟไปนะครับ
攻撃はそこです。敵ども、この辺り。
โรน่าก็บัฟไปนะครับ
すぐに攻撃。
ตีคีไหม
迷子だ。警告は終わりだ。その攻撃、収め。は
โอเคนะครับจบแล้ว แต้มประมาณไหนได้เพิ่มไหมหรือยังไง
ここは
นะครับเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับในขอบนะอันนี้ก็น่าจะเป็นทีมที่ ถ้าเกิดยืนไหวนะครับเราสามารถใช้ทีมอะไรแนวๆนี้ได้นะครับคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวก็ ใช้แท้งไปนะครับใส่แท้งไปเหมือนเดิมนะครับหนึ่งตัวเนาะเพื่อที่จะแบบทีมจะได้ยืนได้นานๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตี custom raid บอสตัวนี้นะรอบนี้ลองไปปรับใช้ดูนะก็มีอยู่ประมาณ3รูปแบบนะไปลองดูนะครับยืนได้กับยืนไม่ได้แล้วก็ ใช้ตัวละครที่ไม่เป็น ตัวละครแสงมืดด้วยนะครับประมาณนั้นนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ